รู้จักทำอะไรให้มันมีชั้นเชิงบ้างยั่วบ้างอะไรบ้างแน่นอนมันก็จะทำให้ผู้ชายอ่ะเขาชอบเรารักเรา
พี่กิฟต์คะ เราพอจะมีวิธีอะไรที่ทำให้เขารักไหมคะ
จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากใช่ไหมยิ่งถ้าเกิดว่าเราแบบปิ๊งกับใครสักคนหนึ่งเราก็แบบเริ่มมีคำถามอย่างเงี้ยแล้วว่าจะทำยังไงเขารักเราแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเขาแบบตรงสเปคเราเราก็อยากจะให้เขารักดังนั้นเดี๋ยวพี่จะให้เป็น2ทางเลือกก็แล้วกันซึ่งในแต่ละเส้นทางมันก็มีรายละเอียดของมันนะทาง ที่1เนี่ยไปเรียน วิธีการ ทำให้เขารักซึ่งมันก็จะมี การสอนหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการวางตัวการพูดจาแล้วก็ทำยังไงให้แบบผู้ชายถูกใจติดใจชอบใจ ลีลาแบบไหนยังไงบ้างมันก็มีรายละเอียดเห็นไหมเยอะเลยในเส้นทางสายนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปเส้นทางสายนี้ เราก็จะต้องดูแล presentation ของเรามากว่าแบบเอ้ยเรานำเสนอออกมาให้แบบให้เขาเห็นแล้วมันดูแบบมันดูดีแค่ไหนแน่นอนมันก็จะทำให้ผู้ชายอ่ะเขาชอบเรารักเราขึ้นมามันก็เป็นเกมจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่จะทำให้ผู้ชายสักคนรักเรา แต่มันอยู่ในภายใต้เงื่อนไขนี้นะทำครบและทำต่อเนื่องทำดีพอและนานพอสุดท้ายเราก็จะได้หัวใจเขามาซึ่งทางเดินสายนี้ก็มีผลกระทบนะเพราะว่าถ้าเกิดเรามัวแต่โฟกัสทำให้ถูกใจใครสักคนหนึ่งมากๆทำให้ใครสักคนหนึ่งมีความสุขมากๆเราจะลืมทำอย่างหนึ่ง ทำเพื่อตัวเองเราจะทดอันนั้นไว้ที่หลังหมดเลยซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทดสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไว้นานแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราทดไว้แบบ นานมากอันนี้เราก็จะเริ่มลืมตัวเองละเราก็จะเริ่มเสียตัวตนไปในท้ายที่สุดแต่ถ้าเราทดไว้สั้นๆก็ทดเอาแค่พอไว้แบบเขารักเราแล้วเราจะได้กลับไปเป็นตัวเราเองอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าตัวตนที่แท้จริงของเรากับสิ่งที่เราทำมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนถ้ามันต่างกันมากก็มันมีความเป็นไปได้ที่เขาจะผิดหวังแล้วเขาก็จะแบบเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วก็ไม่เอาเราในท้ายที่สุดอย่างนั้นน่ะทางเลือกที่2เนี่ยคือทำอะไรก็ได้ให้ฉันรักตัวเองเส้นทางสายเนี้ย มันจะเป็นเส้นทางที่ตอนแรกๆอาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่ความรู้เพราะจริงๆแล้วการรักตัวเองมันเป็นสภาวะที่เราแบบเลือกตัวเองก่อนแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองดังนั้นมันถึงยากหน่อยแล้วมันต้องอาศัยการฝึกฝนและสะสมมานานพอจนวันหนึ่งปิ้งแวบแบบโอ้ยมันก็รักตัวเองนะแบบนั้นน่ะใช้เวลานานใช้การสะสมมีรายละเอียดแต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาตินะคือมันก็เป็นตัวเราอะเราก็รักตัวเราแบบนี้แล้วมันก็จะเป็นธรรมชาติคนรักตัวเองก็จะมีความสุขที่จะอยู่กับตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำพอเรามีความสุขกับตัวเองมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะมันจะมีสิ่งนี้ในการดึงดูดคนอื่นเข้ามาคือความสุขคือพูดง่ายๆความสุขมันดึงดูดคนทุกคน แล้วความที่แบบเรารักตัวเองเราสนุกกับตัวเองมันเป็นความน่าสนใจซึ่งก็ดึงดูดคนทุกคนผลก็คือปลายทางมันกลายเป็นคนมากมายเลยรักเราคือเขารักเราไม่ได้เป็นเพราะว่าเราไปทำอะไรให้เขาแต่เขารักเราเพราะเขารู้สึกว่ามันรู้สึกดีจังเลยมันมีความสุขที่อยากจะอยู่คนคนนี้ แล้วพอมันมีความสุขที่อยากจะอยู่คนนี้มากพอเขาก็อยากจะทำอะไรดีๆกับเราทำซ้ำๆซ้ำๆไปไปมาๆความรู้สึกดีกับคนคนนี้มันพัฒนาไปเป็นความรัก แบบนี้เขารักเราไม่ได้เกิดจากการที่เราทำอะไรให้เขาแต่มันเกิดจากการที่เขาทำอะไรกับเราจะเอาความรักแบบไหนอะ เอาความรักแบบ เส้นทางสายที่หนึ่ง คือเส้นทางที่แบบเราไปทำอะไรกับเขา แล้วเขาก็รักเราเพราะเราทำถูกหลักจิตวิทยาทั้งหมด หรือเอาเส้นทางที่สองเราทำให้เรารักเรา จนกระทั่งใครสักคนหนึ่งรู้สึกดีที่อยู่ใกล้เราจนอยากทำอะไรดีๆกับเราแล้วมันพัฒนาเป็นความรักในท้ายที่สุด ก็เลือกเอาเพราะว่าแต่ละเส้นทางลงทุนคนละอย่างมีรายละเอียดคนละแบบและมีสิ่งที่จะต้องแลกไม่เท่ากันก็เลือกเอาเองเพราะว่าสุดท้ายและท้ายสุดค่ะ จะทำอะไรก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ขอให้เรามีความสุขกับสิ่งที่ทำ และ ทำอย่างใจรักและเป็นตัวตนเราจริงๆเราจะทำมันได้นานนะคะ เลือกเองนะ จะทำให้เขารัก หรือจะทำให้ตัวเองรักตัวเองจนกระทั่งมีคนอยากจะรักเรา เพราะว่าเลือกแบบไหน เราก็ได้แบบนั้น ผลลัพธ์ ที่สอดคล้องกันก็จะเป็นของผู้ที่เลือกเสมอค่ะ